สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot 99 สำหรับวันนี้เราจะเปิดไพ่เพื่อดูพลังงานของคุณ เน้นว่าของคุณนะคะสำหรับวันนี้นะ ในหัวข้อ Random ที่ว่าคุณทำให้เขาเห็นว่าอยู่ได้อย่างดีเยี่ยม ในวันที่ไม่มีเขาคุณคือคนเก่ง คุณทำให้เขาคนนั้นเนี่ย เห็นแล้วเราว่าเขาไม่มีเขาหรือไม่มีเธอเนี่ย คุณกลับอยู่ได้ แล้วก็อยู่ได้อย่างดีมากด้วย คุณคือคนเก่งนะคะ มา เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูพลังงานของคุณไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พลังงานแรนดอมสามารถรับชมได้ทุกสถานะไม่จำกัดวันและก็เวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่พลังงานแรนดอมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของ ท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ฟังได้อินได้แต่ว่าให้อยู่บนหลักความเป็นจริงของชีวิตคุณนะคะ รับไว้แค่พลังงานที่รู้สึกดีเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เช็คพลังงานส่วนตัวแอด ID Line นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาดูกัน ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อน King of Crystal คุณเป็นชาวธาตุไฟหรือเปล่าคะ บุคลิกคุณเป็นคนดูดีนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะ ตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นผู้ชาย คุณเป็นคนแต่งตัวดีนะคะ คุณเป็นคนดูภูมิฐานนะ ดูสง่า ดูมีราศีอะค่ะ เป็นผู้หญิงก็แต่งตัวดูดี ดูสตรอง ดู มีมาดเนียบเฉียบตามบุคลิกของคุณอะตามสไตล์ที่คุณเป็นนะคะ แต่โดยรวมแล้วดูดีนะ ไพ่ใบแรกคุณขึ้นระดับคิง คุณเป็นคนฉลาดนะคะ สมองดีนะ คุณเป็นฟิลโสด พ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำ ตอนนี้คุณค่อนข้างจะ รักตัวเองมาก ไพ่เก้าถ้วยคือไพ่ของคนที่รักตัวเอง โฟกัสตัวเองเป็นหลัก พลังงานณเวลานี้นะคะ หรือคุณเป็นชาว LGBTQ+ ได้นะคะ Six of Diamond ชาวธาตุดิน คุณเป็นคน ใจดีนะคะ คุณเป็นคนแต่งตัวดีนะ คุณเป็นคนใช้ของแบรนด์หรือไม่แบรนด์ก็ได้ แต่ทุกสิ่งอย่างคุณจะดูเท่าที่เหมาะกับคุณนะ คือคุณไม่ใช่คนติดแบรนด์จ๋าเสมอไป ธรรมดาคุณก็ใส่ได้ แต่คุณจะเป็นคนที่แต่งตัวเป็น mix and match ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับบุคลิกคุณนะคะ ให้เข้ากับสไตล์ที่คุณชอบอะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญนะ คุณเป็น feel ผู้ให้นะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ ให้เท่าที่คุณให้ได้นะ บุคลิกอย่างคุณน่ะ ชีวิตคุณจะเป็นคนที่มีกินมีใช้ไปตลอดนะ คือด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีค่ะ ใจคุณเป็นกุศล เป็นคนขี้สงสารนะบางคน แต่ว่าจะไม่ค่อยแสดงออกแต่ในใจลึกๆอะ feel เป็นคน sensitive อย่างนี้ได้นะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับอ่อนไหวมากนะ คุณจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไว้ลึกๆนะคะ แต่ภายนอกอะจะอ่านคุณยาก จะดูคุณไม่ออก Knight of Diamond ช่วงนี้คุณค่อนข้างเดินทางหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นเพราะสายงานคุณก็ได้นะ เดินทางแล้วได้ตังค์ อะไรอย่างเงี้ย เป็นหน้าที่การงานของคุณไปโน่นมานี่อะค่ะ หรือไม่งั้นก็เป็น feel ของคนที่ไปเที่ยวอย่างนี้ก็ได้นะ มีการเดินทางอยู่บ่อยๆ หรือมี plan จะไป เหมือนกับว่าช่วงนี้อยากทำอะไรทำ ชีวิตค่อนข้างมีอิสระกับตัวเองมากอะไรอย่างนี้ได้นะคะ คุณเป็นชาวราศีตุล คุณจบกฎหมายมาหรือเปล่าคะ เรียนด้านนิติศาสตร์ มาหรือเปล่า คุณรับราชการไหม ได้หมดนะ ขึ้นไพ่ใบนี้เนี่ย คุณสามารถเป็นคนที่มีอาชีพได้ถึง2อย่างขึ้นไปเลยนะคะ ทำงานประจำแล้วก็มีส่วนตัวอีกอย่างเงี้ยได้นะ พลังงานน่าจะไปในด้านของรับราชการนะคะ เป็นวิศวกรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ Justice แต่ Justice จริงๆน่าจะเป็นสายปกครองเลยแหละ ฟิล ราชการสายปกครองอะได้หมดอะนักการเมืองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คุณเป็นคนรักความยุติธรรมนะ เป็นคน ผิดถูกว่ากันไปตามจริง เป็นคนไม่ลำเอียง เป็นคนที่สามารถให้คุณให้โทษคนอื่นได้ มือคุณถือตาชั่งเนี่ย ซึ่งมันคือความเท่าเทียม คุณเป็นคนที่ ใช้คำว่าอะไรดีเป็นคนละเอียดนะเป็นคนทำงานรอบคอบอะค่ะเป็นคนทำอะไรมีขั้นตอนมีการวางแผน เป็นคน feel อย่างเงี้ยคุณจะต้องทำงานที่มันจะต้องเป็นระบบระเบียบ เป็น step เป็นขั้นเป็นตอนส่วนใหญ่พลังงานจะเป็น สายหน่วยงานราชการค่ะรัฐวิสาหกิจองค์กรใหญ่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะ เพราะว่าความรู้คุณถ้าคุณจบกฎหมายเนี่ยคุณทำสายอาชีพได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ คือไม่จำเป็นว่าจบกฎหมายคุณจะต้องเป็นผู้พิพากษาทนายความเสมอไปนะ คุณไปทำ อะไรที่มันเกี่ยวข้องอะแต่มันไม่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างนี้ก็ได้เป็นที่ปรึกษาบริษัทเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของบริษัทอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงานอะคือมันสามารถไปได้อะต่อยอดไปได้หมดอะ อยู่ที่คุณ บางท่านก็ ออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัว แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของกฎหมายด้วยให้ความรู้คนอื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะไม่แปลกนะ The Hierophant คุณเป็นชาวราศีพฤษภ ด้วยหรือเปล่าคะมีพฤษภกับตุลนะ ไพ่คุณเนี่ย ขึ้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ Hierophant ขึ้นบ่อยมากในตัวคุณ คุณเป็นคน ใจดีนะคุณเป็นคนดีใช้คำนี้ได้เลย คุณทำ feel มูลนิธิก็เหมาะนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีนะ จิตใจดีเป็น feel ผู้ให้ ชอบสวดมนต์ไหว้พระคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆคุ้มครองนะคะชีวิตคุณไม่ตกต่ำนะ ชีวิตคุณจะเป็นคนที่ไม่ตกต่ำบุคลิกอย่างเงี้ยน่าจะโสด Ace of Swords คือเวลานี้นะคะเวลาเนี้ย ช่วงเนี้ยเลยอะ คือก่อนหน้านั้นอะคุณจะเป็นอย่างไรมาไม่ทราบแต่ว่าดูจากหน้าไพ่แล้วคุณน่าจะเป็นคนที่ชีวิต เจออะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะ เจอมาเยอะเจอมาแบบ ถ้าคนอื่นน่าจะตั้งตัวไม่ได้แต่เป็นคุณไง Judgment ขึ้นอีก ทั้ง Judgment ทั้ง Hierophant คุณเป็นคนเซนส์แรงนะ คุณเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ ดวงคุณไม่ธรรมดานะถ้าดูตามหน้าไพ่8ใบ The Chariot คุณเป็นชาวราศีกรกฎหรือเปล่า ชีวิตคุณต้องสัมพันธ์เกี่ยวพันกับต่างชาติการเดินทาง สายการบิน ได้นะคะ ได้หมดเลยนะหรือทำเกี่ยวกับยานยนต์ โอ้โหเป็นชาวราศีเมถุนวันนี้ ธาตุ ราศีขึ้นเยอะนะคะมีตุลมีพฤษภ มี กรกฎมีเมถุน คุณเป็นคนมีทั้งความอ่อนโยนแล้วก็ความแข็งกร้าวในตัวณเวลาเนี้ย บุคลิกอย่างนี้หายากนะ หายาก คุณมีทุกอย่างเลยคุณมีพลังงานทุกธาตุในตัวไม่น่าเชื่อ คุณเป็นคนที่ มีพลังงานครบทั้งสี่ธาตุในตัว เป็นคนที่ รู้ดีรู้ชั่วเป็นคนที่มีความยุติธรรมเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเป็นคนที่มีความอ่อนโยนในตัวเป็นคนที่ เซนส์แรงนะ feel คุณนี่เหมือนคนเห็นเหมือนคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจะใช้คำว่ารู้อนาคตมันก็ดูจะโอเวอร์ไปเพราะว่าคุณก็ยังเป็นมนุษย์ธรรมดาก็ไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรมากมายเพียงแต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ เซนส์แรง คุณน่าจะเป็นคนที่ มีความพิเศษในตัว ในด้านของสติปัญญา ความรู้ความสามารถคุณอาจจะไม่ใช่คนเรียนมาสูงนะ แต่คุณเป็นคนที่สามารถเรียนรู้ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขึ้นอยู่ที่คุณอยากจะเรียนรู้มากน้อยแค่ไหน เวลานี้คุณทำให้เห็นชัดเจนค่ะ พลังงานในตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่สามารถให้คุณให้โทษคนอื่นได้สอนคนอื่นได้ เป็นคนที่ เหมือนรู้อนาคต เหมือนรู้ว่าคนเราทำสิ่งใดเนี่ย เหมือนสามารถจะเตือนจะบอกคอยเตือนสติคนอื่นอย่างนี้ได้นะคะการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคุณเป็นคนที่มีการวางแผนคุณเป็นคนที่รักตัวเองเป็นแล้วก็รักตัวเองแบบถูกวิธีแต่ในความรักตัวเองของคุณเนี่ยคุณไม่ได้ปล่อยปละละเลยคนรอบๆข้างคุณนะเพราะว่าคุณมีพลังงานไพ่ Six of Diamond เนี่ยคุณเป็นคนที่จิตใจดีณเวลาเนี่ยผู้อ่านกล้าการันตีไม่ใช่กล้าการันตีสิผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะ เป็นคนที่ยังต้องคอย support ดูแล พ่อแม่พี่น้องคุณ อยู่เรื่อยอยู่เรื่อยๆอาจจะไม่สม่ำเสมอแต่ก็แบบว่าถ้าคนในครอบครัวคุณมีปัญหา คนในครอบครัวคุณเขาจะนึกถึงคุณเลยเพราะคุณจะเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาให้คุณจะเป็นคนที่แก้ปัญหาได้เพราะคุณมีไพ่ The Chariot คุณเป็นคนเก่งนะ ให้บู๊คุณก็บู๊ได้แล้วชนะด้วยนะ Chariot นี่คือชัยชนะนะคะ feel ขุนพลเนี่ยชนะนะเนี่ย ให้ออกรบคุณก็ทำได้ให้มีมุมอ่อนโยน คุณก็ทำได้ ไม่บังเอิญนะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะเวลานี้เลยนะคะในเวลาที่ไม่มีเขาคนนั้นแล้วอ่ะคุณเก่งจริงค่ะไพ่มันขึ้นมา confirm ตามหัวข้อ random เป๊ะหมดเลยสติปัญญาคุณมาระดับ Hierophant มาระดับ Justice ถ้าตอนนี้คุณคิดจะเรียนต่อ คุณเรียนได้เลยนะ เด่นไปในทางสายกฎหมายนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้น justice นะ ถ้าคุณอยากเรียนหรือคุณคิดอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียน หรือคุณเรียนอยู่แล้วคุณ drop ไว้ คุณกลับไปเรียนให้จบเลยนะ อนาคตเนี่ยคุณไปได้ไกลกว่านี้มากไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย Chariot มันเกี่ยวพันกับต่างชาตินะคะ มันหมายถึงว่าชีวิตคุณจะเจริญเติบโตค่ะ จะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่คุณเป็นอยู่ไพ่ใบนี้ก็มากำกับแหละ คุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญแต่ไม่ชอบเปิดเผย ทำไมผู้อ่านรู้สึกอย่างนั้น คือ Hierophant ทุก deck อะเป็น feel ของโป๊ปอะค่ะ ก็คือเป็นกษัตริย์ทางคริสตศาสนาของทางต่างชาติใช่ไหมคะ ก็คือว่าเป็นที่สุดอะคือคุณเป็นคนที่ จะใช้คำว่าอะไรดีอะเอาเป็นว่าคุณทำความดีทุกอย่างในชีวิตของคุณอะคุณเป็นคนที่ไม่หวังผล แต่สิ่งที่คุณทำไปอะมันส่งผลให้ชีวิตคุณอะมันไม่ตกต่ำคุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีวิบากมีเคราะห์กรรมนะ แต่ชีวิตคุณจะเป็นคนที่ไม่ตกสุด เหมือนกับว่าตกจริง แต่ว่าชีวิตคุณจะมีอะไรมารองรับมา support อะแล้วคุณก็จะสามารถลุกขึ้นมายืนตั้งหลักใหม่ได้ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าใหม่ได้ บุคลิกคุณน่าจะเป็นคนประมาณนี้นะคะ คุณทำให้คนคนนี้ได้เห็นชัดเจนมากเลยวันนี้ผู้อ่านจะเปิดแค่ไพ่ของคุณนะ เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย วันนี้เราพูดถึงคุณไง เราหมายถึงคุณ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก ซึ่งมันมีเข้ามาหาคุณอยู่ตลอด ไพ่ใบนี้ขึ้นใบปิดนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากนะ แต่ผู้อ่านมองว่าคุณไม่ได้สนใจ หรือไม่งั้นพลังงาน The Lover ใบนี้ก็น่าจะหมายถึงช่วงนี้คุณค่อนข้างรักตัวเอง เพราะว่าคุณมีไพ่9ถ้วยด้วย ช่วงนี้คุณค่อนข้างรักตัวเอง บางท่านก็อาจจะกินเยอะไปหน่อย อาจจะน้ำหนักขึ้น ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะว่าคุณมีพลังงาน9ถ้วย ขึ้นได้ก็ต้องลงได้ค่ะ <laughs> ขึ้นได้ลงได้นะ ก็ให้คุมอาหารนิดนึงแค่นั้นนะคะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าถึงคุณจะมีเสน่ห์มากแค่ไหน คุณก็ไม่นำพลังงานด้านเสน่ห์มาใช้ ทั้งๆที่คุณทำได้นะ เพราะคุณเป็นคนโสด แต่คุณกลับมีความฝักใฝ่ชื่นชอบหลงไหลในศาสตร์ ในสิ่ง หรือว่าในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอ่ะ คุณน่าจะไปในทางของสายปฏิบัติ บุคลิกคุณนะไพ่ใบนี้มันขึ้นนะคะ มันขึ้นก็ต้องอ่านตามความหมายไพ่ คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิชอบอยู่กับตัวเองเป็น feel คนเก็บตัวเงียบๆเป็น feel ของคนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ก็ไม่ได้ดูแย่ คือแบบว่า คุณมีดีแต่คุณไม่ชอบโชว์คุณสามารถอวดได้แต่คุณไม่อวดอะไรอย่างเงี้ยบุคลิกคุณนะ น่าจะเป็น feel อย่างนี้นะคะ ดูไพ่มันย้อนแย้งกันนะไพ่ความรักแล้วก็ไพ่ไพ่พระขึ้นมาเหมือนกับว่าจิตใจคุณอ่ะมันฝักใฝ่ไปทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแต่ตัวคุณที่คุณใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ยคุณก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งธรรมดาที่ยังมีความรู้สึกรักโลภโกรธหลงบางท่านก็อาจจะมีคู่นะแต่คุณจะเป็นคนที่สามารถ บริหารเวลาจัดสรรเวลา มีทั้งเวลาให้คู่ได้แล้วก็มีเวลาปฏิบัติธรรมในสิ่งที่คุณชอบได้ คุณเป็นคนที่บริหารเวลาเป็นนะคะณเวลานี้คุณทำให้คนคนนั้นได้เห็นชัดเจนแล้วค่ะ ทำได้เห็นได้อย่างไรก็โดยการที่คุณใช้ชีวิตของคุณในแต่ละวันนี่แหละ คุณใช้ชีวิตของคุณปกติเลยคุณไม่ได้ใช้ชีวิต อะไรใดๆที่มันดูต่างดูแปลกอะไรจากใครเลยแต่ว่ามองจากหน้าไพ่คุณน่าจะเป็นคนที่ สายอาชีพพูดไม่หมดนะคะเพราะว่าถ้าดูจากหน้าไพ่มันทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่ผู้อ่านมองไพ่ใบแรกของคุณขึ้น King of Crystal เนี่ยคุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานด้านการ ใช้ความคิด ทำงานด้าน วางแผนด้านบริหารอะไรใดๆอย่างนี้ได้หมดนะ เป็น feel ของคนที่ สบายๆอะค่ะ King of Crystal เนี่ยคุณดูสิดูหน้าไพ่เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะ ชีวิตคุณไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆอย่างก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่ง บุคลิกคุณดีนะถ้าดูตามหน้าไพ่คุณเป็นคนที่รูปร่างดี หุ่นดีผิวพรรณดีหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย อ่านกลางๆไว้ก่อนนะคะเพราะบางท่านก็ถ่อมตัวว่าไม่สวยไม่รวยไม่หล่ออะไรใดๆแต่ตัวจริงอาจจะสวยมากรวยมากหล่อมากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ไปอ่านเจอในคอมเมนต์นะคะ คือถ้าพูดตามหน้าไพ่คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสบายๆบางทีคนอื่นมองมายังมีความรู้สึกเลยว่าคุณเนี่ย คือ feel อิจฉาคุณในใจเหมือนกันนะดูคุณใช้ชีวิตได้แบบไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเขาหรือเธอเหล่านั้นอย่างเงี้ยใช้ชีวิต slow life อะแต่ดูแล้วมีความมั่นคงอะคุณไม่รีบไม่เร่งไง เพราะคุณเป็นคนที่ทำงานในด้านการใช้สมอง King of Crystal เนี่ย King กับ Queen จะคล้ายกันนะคะแต่ว่า King คือที่สุดนะ ขอดูพลังงานคุณเพิ่มดีกว่ามา คุณแสดงให้เห็นโดยการใช้ชีวิตนะคะโดยที่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรคุณอาจจะไม่ได้โพสต์สื่อด้วยซ้ำนะแต่เหมือนกับว่าเรื่องราวชีวิตของคุณอ่ะมันจะคอยไปเข้าหูของคนคนนี้ คนที่ ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณคนที่เคยด้อยค่าคุณคนที่เคยมองข้ามคุณหรือคนที่เคยทิ้งคุณไป คุณคือคนเก่งจริงๆนะไพ่คุณขึ้น10ใบนี่ดีหมดจริงๆผู้อ่านว่าจะไม่เปิดไพ่คุณเพิ่มแล้วนะแต่ผู้อ่านไพ่มีความรู้สึกว่า คือพลังงานไพ่มา10ใบเนี่ย มันดีหมดเลยแล้วก็เลยอยากจะดูเพิ่มว่าไพ่อีก5ใบจะเป็นเช่นไร8ถ้วยคุณหันหลังให้ความรักจริงๆด้วยเห็นไหมอย่างที่ผู้อ่านไพ่บอกเลยคุณมี Hierophant ไง คุณมี Hierophant คุณไม่ค่อยสนใจความรักแต่ความรักมักจะวิ่งเข้าหาคุณช่วงนี้นะโดยเฉพาะช่วงเนี้ย คุณค่อนข้างเนื้อหอมนะคะแต่คุณหันหลังให้ ตามหน้าไพ่เนี่ยคุณเดินหันหลังให้เลยคุณ no สน no care no สน no care คุณไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้าตามเป้าหมายที่คุณ คาดฝันวางอนาคตคุณไว้คุณขึ้น Death คุณเป็นชาวราศีพิจิกได้นะคะคุณเป็นคน sense แรงมากเลยนะ คุณทำสายอาชีพเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายทุกรูปแบบได้นะคะ คุณเป็นคนที่ แคล้วคลาดนะ แคล้วคลาดคุณน่าจะเป็นคนที่ชีวิตแบบ เฉียดอะใช้คำว่าเฉียดได้อะ เป็น feel ของคนที่ใช้คำว่าดวงแข็งอย่างนี้ก็ได้นะคะบางท่านอาจจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ไม่ว่ากันนะคะเราไม่ว่ากันนะ เพราะว่าเรื่องความเชื่อเนี่ยเราไม่สามารถจะไปบังคับ ความคิดของใคร ต่อใครได้มันอยู่ที่ตัวบุคคลคนนั้นนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยเห็นไหม King อ๋อขออภัยค่ะ Knight of Cup คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองสูงนะคุณน่าจะรู้ตัวแหละคุณถึงพยายามให้ The Hierophant เนี่ย คุณถึงพยายามเอาเวลาไปฝึกสมาธิไงคะไปอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง คุณขึ้นเลข9 2ใบชีวิตคุณเนี่ยนะขึ้น Nine of Diamond ดวงคุณนะคะเหมาะที่จะอยู่โสดมากกว่า ไพ่ใบนี้มันขึ้นมา confirm แล้ว ยิ่งคุณโสดอะ หน้าที่การงานคุณยิ่งมั่นคง ยิ่งมีมากกว่าเดิมไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะหรือคุณเป็นชาว LGBTQ+ อย่างนี้ก็ได้นะ ดวงคุณเนี่ยผู้อ่านค่อนข้างมั่นใจว่าคุณเป็น feel คนโสด มันดู เหมาะกับคุณนะคะ บางท่านก็อาจจะต้องโสดยาวๆหน่อยเนื้อคู่อาจจะมาตอน 53 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะไม่สนใจเลยเพราะว่าคุณมีไพ่ Hierophant ส่วนใหญ่นะแต่งงานช้าหรือไม่งั้นก็ได้คู่ที่มีอายุมากกว่า 20 ปี up หรือไม่งั้นไม่แต่งเลย พลังงานนะคะมันเป็นไปได้ทุกกรณีนะมันอยู่ที่คุณนะ มันอยู่ที่คุณจะเลือกหรือไม่ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีใครเข้าหานะคุณ มีจนคุณรำคาญคุณถึงต้องเดินหันหลังให้อะ แล้วตัวคุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์มากเลยคุณก็รู้ตัวนะคะไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ 8ไม้คุณทำงานด้านสายโซเชียลแน่นอนไพ่ใบแรกคุณขึ้น King of Crystal ไพ่ใบปิดคุณขึ้น Ace of Crystal คุณทำงานสายโซเชียลแน่นอนทำงานด้านการใช้ไอเดียหาเงินอย่างเงี้ยใช้ความคิดหาเงินอย่างเงี้ยทำงานในโลกโซเชียลอะค่ะ หาเงินทางสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนฉลาดนะ วาทศิลป์คุณก็ดีพูดจาดีน่าเชื่อถือ พูดจาดูดีดูน่าเชื่อถือแล้วก็มีความน่าเชื่อถือในตัวศักยภาพเป็นคนที่อาจจะมีน้ำเสียง ชวนฟังชวนให้คนฟังเนี่ยมีความรู้สึกว่าดูมีพลังดูมีความอบอุ่นหรือดูแบบ ดูไม่เฟกอะดูจริงใจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคือพลังงานธาตุไฟมันคือความร้อนเนี่ยความร้อนความอบอุ่น คุณเป็นคนฉลาดมากเลยนะต่อให้ชีวิตจริงคุณไม่ได้เรียนมาสูงก็ตาม แต่ไพ่คุณขึ้นให้ขออภัยค่ะ Hierophant Justice เนี่ย คุณเรียนได้ถ้าคุณอยากเรียนคุณเรียนเลยนะหาจังหวะหาเวลาไปลงเรียนเพิ่มเติมนะคะหรือเรียนรู้จากทุกอย่างในชีวิตคุณตำรับตำราหรือว่าอีบุ๊ก เรียนในมือถืออะไรก็ได้อะที่คุณถนัดสันทัดนะคะที่คุณง่ายกับการใช้ชีวิตคุณอะ พลังงานในตัวคุณเยี่ยมนะเอาจริงนะเวลานี้นะ คุณได้พิสูจน์ให้ตัวเอง พิสูจน์ตัวคุณอะให้คนคนนั้นอะ คนที่เมินคุณนะคะใช้คำนี้แล้วกัน ได้เห็นโดยการดำเนินชีวิตของคุณ ยิ่งไม่มีคนคนนั้นอะชีวิตคุณยิ่งดูดี ตัวคุณก็ยิ่งดูดีขึ้นคุณอาจจะสวยขึ้นหล่อขึ้นก็ได้นะหลังจากที่คุณจบกับคนคนนั้นมา คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลยเปลี่ยนการแต่งตัว เปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไรของคุณใดๆอ่ะคือมันไปในทิศทางที่ดีหมดคุณมีมุมมองแนวคิดใหม่ที่ดี บางมุมนะคุณก็อาจจะมีความรู้สึกนึกขอบคุณคนคนนี้ด้วยซ้ำว่า ขอบคุณนะที่ทิ้งฉันอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้เติบโตถ้าเธอไม่ทิ้งฉันฉันก็คง ไม่ค้นพบตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรใดๆอย่างเงี้ยคือคุณเป็นคนที่มองโลกแง่ดีไงคะคุณมีเดทนะจริงๆคุณเจ็บนะคุณเจ็บจากคนคนนี้มากนะแต่มันคือสิ่งหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่า มันคือประสบการณ์มันคือการเรียนรู้คนคนนี้เข้ามาเพื่อทำให้คุณได้รู้จัก คำว่าผิดหวังเจ็บปวดเสียใจอะไรใดๆอย่างเงี้ยคือคุณจะเป็นคนที่มอง วิกฤตอะ ให้มันเป็นโอกาสได้เป็นคนที่สามารถ เปลี่ยนมุมมองได้ต่อให้คุณจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันเจอมามันหนักหนาสาหัสกันทุกคนเจอมาหนักไม่ต่างอะไรจากคุณอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจตัวเองอยู่เรื่อยๆอะค่ะคุณจะไม่คิดลบให้ตัวเองมากถ้าคุณมีความรู้สึกว่าตัวเองเริ่มคิดลบอย่างเงี้ยคุณก็จะดึงสติตัวเองใหม่ละว่าเอ้ยไม่เอา เพราะว่าถ้าเราคิดลบเยอะๆพลังงานลบมันจะเข้าตัวเราเยอะแล้วมันจะทำให้สมองเราไม่โล่งยิ่งคุณเป็นคนที่ทำงานต้องใช้ หัวต้องใช้สมองอ่ะ คุณต้องมีทัศนคติเชิงบวกให้มาก มีลบได้แต่ก็ต้องมีบวกให้มากกว่า อะไรใดๆอย่างเงี้ย คือคุณเป็นคนพลังงานธาตุไฟมันจะปรับเปลี่ยนเก่ง มันจะปรับเปลี่ยนพลิกแพลง มันจะ ใช้คำว่าอะไรดีอะคือผู้อ่านก็นึกไม่ออก คือเอาเป็นว่าคุณเป็นคน คำว่าฉลาดนี่มันก็ชัดเจนแล้วนะคะ คือคุณเป็นคนฉลาด ฉลาดพูด ฉลาดคิด ฉลาดใช้ชีวิต ฉลาดในการที่จะทำตัวเองให้มัน มีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยิ่งยิ่งกว่าเดิม ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆการกดไลค์แชร์ติดตาม ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านไพ่ เพื่อที่จะได้มีแรงใจนะคะทำ คลิปลงช่องต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกๆคนมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้บุญรักษา ขอให้พระคุ้มครองทุกท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ